สไตล์ในการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ การเน้นที่ดวงตานะคะ ก็จะเป็นแบบ smoky eye นะคะ เพราะว่าตาน้องเป็นคนที่ตาค่อนข้างที่จะหลบในแล้วก็ตาเล็กนะคะ การแต่งตา smoky eye จะทำให้ตาน้องดูโตขึ้นและดูคลาสสิกนะคะ และในโทนสีเสื้อผ้าก็วันนี้จะเป็นโทนสีสันก็จะไม่เน้นที่ปากนะคะ ปากก็จะทาสีนูดค่ะ ขั้นตอนในการแต่ง smoky eye นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการใช้ดินสอนะคะ ระบาย เป็นครึ่งวงกลมนะคะ การที่ใช้ดินสอสีดำลงก่อน เพราะว่าบางที อายแชโดว์นะคะ เวลาเราลงไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ให้เวลาทาไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ดำสนิทนะคะ ให้ลงดินสอก่อน แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีดำทับอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะทำให้สีอายแชโดว์เนี่ยดูชัดขึ้น ดูดำมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ พู่กันจุ่มที่อายแชโดว์สีดำนะคะ แล้วก็ทาทับไปตรงบริเวณที่เราทาดินสอเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้พู่กันนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ไล่มาตรงบริเวณหางตา เกลี่ยเข้านะคะ ตามขอบที่เราลงเอาไว้ ค่อยๆเพิ่มความสูงขึ้นมานะคะ เวลาเกลี่ยสีนะคะ ระวัง อย่าให้เกลี่ยให้เป็นขอบนะคะ อย่าให้แบ่งชั้น เกลี่ยให้ดูกลมกลืน เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้สีเทาดำนะคะ เกลี่ยด้านบนนะคะ ทาทับตรงช่วง กระบอกตานะคะ เกลี่ยให้ดูกลมกลืน อย่าให้เป็นขอบนะคะ เสร็จแล้วตาล่างนะคะ ใช้ดินสอเหมือนเดิมนะคะ ไล่จากบริเวณหางตา เข้ามานะคะ จนถึงหัวตา เพื่อเพิ่มความคมนะคะ ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้พู่กันนะคะ จุ่มที่อายแชโดว์สีดำ แล้วก็ทาทับนะคะ ดินสอที่เราทาไว้ เกลี่ยจากบริเวณหางตาเข้ามา จนถึงหัวตานะคะ ทาทับดินสอที่เราลงเอาไว้ เสร็จแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนในการทาปากนะคะ วิธีการเลือกสีนะคะ การแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือตาเข้มแล้วนะคะ สีปากไม่ควรที่จะเน้นเข้มนะคะ ก็ควรที่จะเลือกในโทนสีเป็นโทนสีนูดนะคะ สีที่ใช้ก็คือจะเป็นโทน นูดอมชมพูเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าน้องเนี่ยดู ไม่ซีดจนเกินไปนะคะ ในการทาปากนะคะ ก็ให้วาดตามรูปปากได้เลยนะคะ เราอาจจะเลือกใช้เป็นพู่กันนะคะ หรือว่าใช้เป็นดินสอก็ได้นะคะ เป็นลิปไลเนอร์นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เราอาจจะเพิ่มกลอสลงไปนะคะ เพื่อให้ปากดูมีความชุ่มชื้นนะคะ ทาลงไปบางๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วริมฝีปาก ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ